ครับมหานิรุต
เรือทั้งสองลำเพิ่งไปที่ต้นทุนนะฮะเพิ่งตรวจหลักฐาน
ครับ
โดยเฉพาะคุณฤทธิ์เรือทำโดยพระมหานิรุตอนุตตโร
อยู่เป็นทะเลไทยนะแก
ก็มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะครับวันที่ 30 พฤศจิกายน ตุลาคมครับขออภัย เลยกันไปนิดหนึ่ง วันที่ 30 ตุลาคมนะครับ แข่งขันเรือ9ฝีพายที่สนามหน้าวัดบ้านประสบ
ครับ
นะครับก็ไปเที่ยวไปชมกัน นะครับโดยสามประสานท่านผู้ใหญ่ นวลท่านผู้ใหญ่ดิ่งท่านผู้ใหญ่ประจวบ
ครับผม
สามผู้ใหญ่
ครับ
นะครับร่วมแรงแข่งขันกับพี่น้องชาวบ้านประสบ
ครับ เรือทั้งสองลำกำลังโผ
ครับ
เข้าสู่ต้นทุนเพราะว่าเพิ่งไปครับ
ครับผม
ยัง
ครับประชาสัมพันธ์นะครับเรือ30ทั้งสองเที่ยวครับ ทั้งสองคู่ ทั้งสี่คู่ครับสี่ลำไปที่จุดตรวจนะครับ30ฝีพาย นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา
อดีตแชมป์พระราชทานด้วยกันนะครับสอนพิมาย เจ้าพ่อคำสิงห์ก็อดีตถ้วยพระราชทานครับ
ธิดาสายทองธิดาสายทองครับ
ครับธิดาไสทองนี่บ้านกล้วยสายทองนี่จากดอนแซะ ต้องขอบคุณพี่น้องท่านผู้ชมครับมาให้กำลังใจ เราจัดการแข่งขันประเพณีตลอดไปจนกว่าจะไม่มีน้ำผ่าน
สายทองร่องน้ำแดงครับแล้วก็ธิดาสายทองร่องน้ำน้ำเงินครับตามเอกสาร
อันนี้ถูกเปี้ยเลย
แต่ตอนนี้ เรา วกกลับมาดู20ก่อน ขุนฤทธิ์นั้นร่องน้ำน้ำเงิน เทพอุลตร้าแมน ร่องน้ำแดง
ครับประชาสัมพันธ์ครับ ถึงรถกระบะนะครับทาทา สีเทานะครับทะเบียนจระเข้ทอถุง3143กรุงเทพมหานคร
ที่เคารพเรามีการไลฟ์สดด้วยพี่น้องอาจจะเห็นนะครับว่าโดรนนี่จะวิ่งวนเวียนอยู่บริเวณเส้นชัย ขอบคุณพี่น้องผู้ชมผู้เชียร์ที่เคารพมาดูกันด้วยว่าในเที่ยวนี้ครับในเที่ยวนี้มาดูกันด้วยว่าเป็นเรือไม้ครับเป็นเรือไม้เอาละหวยเอาละวาครับร่องน้ำเจอขุนนิดเจอกับเทพบุญแมนเอาละครับศักดิ์ศรีชั้นนั้นขุนนิดนั้นศักดิ์ศรีชั้น30 40ในขณะที่เทพบุญแมนนั้นศักดิ์ศรีเรือ20ครับสนามใหญ่มาดูกันว่าในเที่ยวนี้ครับฝีพายจะไปยังไงฝีพายจะเป็นยังไงดูที่ว่าการพายโต้ยาวสาวลึกแล้วโต้ยาวสาวลึกเข้าสู่ช่วงของการเดินทางแล้วไม่มีใครยอมใครไม่มีใครยอมใครใส่ไม่เยอะใส่ไม่เยอะซัดเต็มคอโลเต็มไปเอาแล้วครับใครห อยู่ใครไปคุณฤทธิ์ก็ไม่ยอมไม่ยอมในขณะเทพบุตรเทพเจ้าแห่งญี่ปุ่นเทพเจ้าแห่งญี่ปุ่นจะหนีได้หรือไม่ได้
มาดูว่าหนีได้หรือไม่ได้มาดูที่แชมป์ชนแชมป์กับคุณฤทธิ์จากสำนึกตะวันออกโดยพระมหาสังลุยเจอกับเทพอุลตร้าแมนบ้านนาน้อยบ้านนาน้อยคือตะวันตกนั่นเองมาดูที่ว่าเที่ยวนี้จะไปเที่ยวว่าใครจะหัวใจคุณฤทธิ์เอาชุดใหญ่ลงลำเล็กจะเป็นยังไงเรือพายกับเรือเจอเทวดาเทพอุลตร้าแม
เอา
น
อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดโอเคนะครับเอาเร็วมาแล้วเรือขึ้นเขาขึ้นเขาแล้วสับสับสับเอาใครจะดูยังความหุ่นไม่ดูศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีชกของคุณฤทธิ์นะครับเทพคุณอะไรเทพคุณอะไรจะได้หรือไม่ตอนนี้เลยก็แม่ก็แม่แล้วเรือซ้ายตัวขวาตาลอยกันเลยจ้า
มาดูสิครับมาดูตอนนี้ยังไม่เห็นว่าเรืออยู่ไหนแต่ว่ากล้องบังอะไรไปเอาไว้เห็นริบเห็นริบเลยเอาไว้เทคุณได้ไหมทีนั้นฉีกหนีได้หรือเปล่าฉีกหนีได้หรือเปล่าแต่ว่าคุณฤทธิ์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 เทคุณฤทธิ์คุณฤทธิ์เทคุณฤทธิ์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 
แล้วก็ไหล เข้า เส้นชัย
ผู้แข่งขันเรือในเที่ยวนี้
ว่าแล้ ว โอเว่นมันนั่งหัว
ผู้ชนะ ได้แก่ร่องน้ำน้ำเงินครับ
เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ ร่องน้ำแดง ร่องน้ำน้ำเงิน เรือที่ชนะก็คือเรือ ขุนฤทธิ์เป็นเรือชนะนะครับเรือขุนฤทธิ์เป็นเรือชนะ
เราต้องเช็คให้เรียบร้อยเพราะว่าสูจิบัตร
เอา